สวัสดีครับ ท่านผู้ชมชอบดูบาสไหมครับ โควิด สิบเก้า อาจจะทำลายความฝันของคุณที่จะได้ดู เอ็น บี เอ แบบสดๆ นะครับ The National Basketball Association หรือ เอ็น บี เอ ได้ส่งจดหมายแจ้งเตือนทุกทีมให้เตรียมตัวลงแข่งกันแบบปิดสนาม ก็คือเล่นโดยไม่มีกองเชียร์เข้ามาชมเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า การเล่นแบบปิดสนามดังกล่าวก็จะเกิดขึ้นในกรณีที่โควิด สิบเก้า ลุกลามถึงขั้นที่ควบคุมไม่ได้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ถึงจุดนั้น อันนี้เป็นแค่แผนสำรองครับ This is just a backup plan ซึ่ง backup plan ก็คือแผนสำรองครับ
Double team
ล่าสุดนักข่าวไปถาม ซุปตา
white man
LeBron James เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ลองฟังดูครับ
I ain't playing. If I ain't got the fans in the crowd, that's who I play for. I play for my teammates, play for I play for the fans. That's what it's all about. So
ตะกี้ เลบรอนบอ
if I show up to an arena, ain't no fans in there,
กว่า I ain't playing if I ain't got the fans in the crowd.
I ain't playing. So they can do what they want to do.
That's who I play for. ก็คือผมจะไม่เล่นถ้าไม่มีแฟนๆ มาชมในสนาม ผมก็เล่นเพื่อพวกเขา ซึ่งคำว่า ain't แปลว่าไม่นะครับ เป็นภาษาพูดที่ใช้แทน am not is not are not และอื่นๆ นะครับ ดังนั้น I ain't playing ก็คือ I'm not playing นั่นเองครับ หลังจากการสัมภาษณ์นี้ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ มีคนเข้ามาวิจารณ์เลบรอนไม่น้อยนะครับว่าเลบรอนไม่สนใจความปลอดภัยของแฟนๆสักเท่าไหร่ อย่างคอมเมนต์นี้บอกว่า Can anyone spell spoiled baby? นี่คือเด็กสปอยชัดๆ เขาพร้อมให้แฟนๆ มาเสี่ยงเพื่อเขาจะได้มีคนปรบมือให้เขา อีกเมนต์หนึ่งบอกว่า Since when does he get to decide this? เขาตัดสินใจเรื่องนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาถูกจ้างให้มาทำงานไม่ว่าใครจะดูก็ตาม เจ้าของทีมเซ็นเช็คให้เขา ดังนั้นเจ้าของทีมนั่นแหละที่จะตัดสินใจว่าเขาจะเล่นหรือไม่เล่นครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับว่า เอ็น บี เอ จะเล่นตามปกติหรือเปล่านะครับ